มาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเก็บประจุ ตั้งพร้อมทดสอบเรียบร้อย ตอนนี้ผมปรับตั้งไปที่เช็คแสง ซึ่งแสงในห้องนี้ ก็ถือว่าลดลงไปเกือบสุด น่าจะเพียงพอสำหรับการสั่งออน ทำงานละ ตัวเช็คแสงมันอยู่ตรงใต้ตรงเลขห้านะครับ ที่เห็นขีดขาวๆ ถ้าผมบังแสงให้มัน มันมีเงาทับ สังเกตว่าไฟ แอล อี ดี สีเขียวจะหายไป สักพักหนึ่งมอเตอร์จะหยุดการทำงาน แต่ถ้าเอามือออกก็คือทำงานต่อ อันนี้คือกล่องที่หนึ่ง สังเกตนะครับ ตอนที่เราลดรอบมอเตอร์ลงเห็นไหมครับไฟมันจะขึ้นเป็นสามร้อยกว่าแล้ว มันจะเกิดไฟกระเพื่อมมาจากตัวมอเตอร์เวลาที่มอเตอร์ปั่น คือกำลังหมุนอยู่แล้วลดรอบลงไปในทันทีเนี่ย มันจะทำให้เกิดไฟเพิ่มขึ้น ถ้าในกรณีที่เราใช้ไฟสูงๆแล้วเราไปลดหวบลงเงี้ยเนี่ยอันตรายสำหรับ cap เพราะ cap มีค่าความทนแรงดันได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ดี ซี แต่ถ้าเกิดเราไปหวบลงนี้เช่นว่าเราใช้ไฟอยู่ที่ สามร้อย กว่า สามร้อยห้าสิบ พอเราไปลดลงแรงๆเนี่ยจะส่งผลให้ไฟเกิน อย่างตัวนี้เมื่อกี้ที่ทดสอบผมลองทดสอบ ลงแรงๆดู จากไฟแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ช่วงตอนกลางวัน ผลปรากฏว่าแคประเบิดได้เหมือนกัน นี่แค่ สองร้อยเจ็ดสิบ ดังนั้นในการใช้กับมอเตอร์ที่มีกำลังเยอะๆอะไรพวกนี้เวลาลด ค่อยๆลงนะครับ พวกมอเตอร์ขนาดใหญ่ๆค่อยๆลดลงอย่างนี้ช้าๆ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงมาก แต่ถ้าไปบิดหวบลงจาก แต่ตอนเร่งขึ้นไม่เป็นไร แต่ตอนลงเนี่ยไปบิดหวบลงทีเดียวเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะขึ้นกระดีดฟืบเลย ต้องค่อยๆไล่ลง อันนี้ผมก็แจ้งบอกกันแล้วนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ข้อบกพร่องของโมดูลหรืออะไรนะ แต่ว่ามอเตอร์เองมันก็ทำหน้าที่เสมือนกับตัวปั่นไฟหรือ generator ซึ่ง แกนเหล็กของมันเองมันจะเสมือนกับแม่เหล็กถาวร จะตัดกับแรงแม่เหล็กของมันเองเมื่อตอนที่เราลดรอบจะสร้างเป็นไฟฟ้าปั่นย้อนออกมาได้ เสริมกับไฟจากแหล่งจ่ายได้ระดับหนึ่ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมใช้ตัวโวลต์มิเตอร์เนี่ยมาจับที่ ดี ซี High Volt ไม่จับที่ Output นะครับ เพราะว่าต้องการจะดูผลของแรงดันตรงนี้ด้วย เพื่อแสดงผลให้ทราบ ส่วนในเรื่องของการเช็คแสงเนี่ย ถ้าแสงน้อยประมาณในห้องตอนนี้มันกลางคืน ผมจะปรับลงมาเกือบสุดเลย สุดจริงๆมันอยู่ประมาณนี้ ผมจะปรับเป็นตรงข้อข้อความตรงหนังสือที่ว่า auto ถ้าถ้าเป็นกลางวันใช้งานหรือว่าจะไปตั้งในที่ที่แสงสว่างสองถึง ก็ควรจะปรับไปที่ตรงที่ตัวหนังสือคำว่าแสงหรือว่าสูงกว่านิดหน่อย ให้เหมาะสมกับการติดตั้งของพื้นที่แต่ละที่นะครับ ถ้าปรับไว้ตรงกลางนี่ก็คือมันจะตัดเลย ก็คือไม่ได้เช็คแสง แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามตรงนี้คือการหน่วงเวลาหรือสั่งเป็น auto นะครับ เป็นการบังคับเปิด คือไม่ต้องเช็คอะไรเลย มันจะทำงานของมันเลย ตอนนี้คือรอบที่ผมใช้อยู่ประมาณกึ่งกลางเนี่ย ความเร็วรอบอยู่ประมาณกลางๆ ไม่เร็วจัด แต่ถ้าเกิดปรับ speed ไปที่สุดเนี่ย รอบมันจะขึ้นเป็นเกือบเท่าตัวของรอบมอเตอร์ปกติได้เลย แต่แรงบิดมันจะไม่มี อันนี้คือตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่งมา test ให้ดู วันนี้ทำทั้งหมดสามตัว อ่า ส่วนนี้เป็นอีกกล่องตัวหนึ่งนะฮะที่จะ test ให้ดูกันอีกทีวันนี้ งานตัวนี้สองตัวนี้น่าจะไปแปดริ้ว อันนี้เตรียมจัดส่งไปทั้งหมดของมี ตามจำนวนนั้น อันนี้ปรับมาที่ตอนนี้ผมปรับสูงไว้นะครับ ตอนนี้จะปรับลดลงมาให้มันอยู่ที่ตำแหน่งเช็คแสง มอเตอร์ทำงานแล้ว
กุญแจรถฮอนด้าหล่นหาย ติดต่อรับที่เวลานาฬิกาค่ะ
ถ้าผมบังแสง ตัวนี้ เปิดตัวนี้ไว้เยอะ บังแสงไม่ให้มันโดนแสงเนี่ย ไม่ให้แผงมันโดนแสงนะครับ เซนเซอร์ตัวนี้ปิดไว้ มันก็จะหยุดเลย มันอยู่ตรงใต้ตรงเลขหกนะครับ ปรับรอบมอเตอร์ที่สูงสุดเลย สังเกตดีนะครับ เวลาที่มอเตอร์ลดลงนะไฟมันจะเกินขึ้นเลยฮะ สามร้อยสี่สิบโวลต์ นี่ขนาดว่าแรงดันอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบ แรงดันมันจะดีดขึ้นไปที่สามร้อยกว่าเนาะ ถ้าเราใช้อยู่ที่เกินกว่าสามร้อยห้าสิบเวลามันดีด ไฟที่เป็นผ่านผ่านเพิ่มมาจากตัวมอเตอร์เนี่ย ผมคาดว่ามันน่าจะเกินกว่าสี่ร้อยห้าสิบได้ หมายถึงถ้าใช้ที่สามร้อยหกสิบโวลต์ขึ้นไปเนี่ย เพิ่มอยู่ประมาณสี่สิบโวลต์ ก็น่าจะพอได้อยู่ประมาณสักสามร้อยกว่าสามร้อย สี่ร้อยโวลต์น่ะ ถ้าเพิ่มอยู่ระดับนี้ประมาณสี่ร้อยโวลต์น่ะ ไม่เกินนั้นนะ แต่สำคัญก็คือเวลาลดอย่าไปลดฮวบลงทีเดียวนะครับ ค่อยๆปรับลง หมายถึงว่าปรับรอบมอเตอร์เนี่ยค่อยๆปรับลดลง มันจะไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงของแรงดัน ถ้าเราค่อยๆหมุนลง แต่ถ้าเราแบบเร่งอยู่สุดแล้วเราหมุนฮวบลงมาทีเดียวอย่างเงี้ย จะเห็นได้ชัดเจนว่าไฟมันจะย้อนกลับมา โอเค ตัวกลางก็คือเป็นคำสั่งที่เช็คแสงเหมือนกัน แต่ว่าถ้าค่าที่มันทำงานอยู่แล้ว มันก็จะทำงานต่อเนื่องไป แต่ถ้ามันดับเมื่อไหร่คือมันจะรอเวลาในการที่จะออนใหม่อีกทีนานๆนะครับ ถ้าตัวกลาง แต่สำหรับทางด้าน บังคับเปิดหรือเมนวลเนี่ย เป็นการบังคับเปิดโดยตรงเลย ก็คือเป็นการหมุนมาไม่ต้องเช็คแสงแล้ว เป็นบังคับเปิด โอเค